สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งไก่ชนเนาะค่ะเนาะ ไก่ชนหรือว่าไก่ตีเนาะค่ะเนาะ สำหรับช่วงนี้ก็อากาศร้อนแรงเนาะ ช่วงนี้ก็บ่าย 3 ได้แล้วล่ะ ไก่เพิ่นก็ร้อนแรง เบิ่งเพิ่นอ้าปากอยู่ ไก่ชน สำหรับไก่ชนนี่ก็ เพิ่นก็เฮาก็ย้ายลงมาอยู่ทางพี้เนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนคักหั้นนะ เพิ่นก็เลยย้ายลงมาอยู่เทิงคอกทางใต้ ปกติก็สิอยู่เทิงๆ
เปิดพัดลม
ปกติก็สิอยู่เทิงๆ บาดนี้อากาศมันร้อนคัก เบิ่งไก่ร้อนอ้าปากสะวออยู่ จนว่าได้เปิดพัดลมให้ไก่พร้อม พัดลมก็ได้ ร้อนอีหลีค่ะช่วงนี้ ตะลิโตนไก่เบิ่ง อ้าปากสะวอสะแวอยู่ พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งเพิ่นร้อนคักอีหลี ขนาดว่าช่วงนี้ก็ค่ำแล้วเด้เนาะ บ่าย 3 จะ 4 โมงแล้ว ร้อนอีหลี ไก่ก็จนร้อน ไก่ก็ร้อน คนก็ร้อนพู้นน่ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งโตนี่ เบิ่งโตนี่ก็อ้าปากสะวออยู่เป็นตาเหลือตน แต่คนก็ร้อน แต่ไก่ก็ร้อนคือกัน ไก่ก็ร้อนคือกันกับคนเนาะ เพิ่นก็เฮาก็ย้ายลงมาได้ 2-3 มื้อนี่ล่ะ เบิ่งตัวนี้ร้อนคักอีหลี ตัวพู้นก็ร้อนอีหลี มีแต่ตัวร้อนๆ เปิดพัดลมให้ไก่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ มาถ่ายไก่ให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม